สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคุณครูพัฒนันรัตนาพรเพิ่มพูนในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูผังสาระการเรียนรู้กันก่อนนะคะ อันแรกค่ะที่เราจะเรียนคือที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ 2 ค่ะ ลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ 3 ค่ะ หลักในการชมการแสดง และ 4 ประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะไปเรียนรู้กันใน กรอบสีฟ้านะคะ คือที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ นักเรียนเห็นภาพไหมคะ ในภาพเป็นการแสดงอะไรเอ่ย มีใครรู้จักบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก บางคนตอบว่าโขน บางคนตอบว่าหุ่นกระบอกฮะ ใช่ไหมเอ่ย อันนี้เป็นการแสดงการเชิดหุ่นนะคะ ซึ่ง เราจะมาเรียนที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยกันค่ะ นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะแห่งการละคร ฟ้อนรำ เป็นศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ที่แสดงความเป็นชาติที่เจริญรุ่งเรืองทางด้านวัฒนธรรมนะคะ และการแสดงนาฏศิลป์ยังช่วยให้ผู้ชมได้ชื่นชมและก็สนุกสนานกับการแสดง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทุกคนในชาติจะต้องร่วมกันอนุรักษ์นะคะ และส่งเสริมให้การแสดงอยู่สืบต่อไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาดูในหัวข้อที่ 1 กันก่อนค่ะ 1. การเลียนแบบธรรมชาติ เอ๊ะ มาได้ยังไงนะนาฏศิลป์ไทย การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ โดยการที่มนุษย์เลียนแบบท่าทางของคน สัตว์ ธรรมชาติ หรืออารมณ์ต่างๆ โดยถ่ายทอดออกมาเป็นท่าทางนะคะ และมีการร่ายรำเพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจได้โดยไม่ต้องใช้คำพูดค่ะ เอ๊ะ มีอะไรบ้างล่ะ สัตว์ ธรรมชาติ ถ้าอย่างเช่นสัตว์นะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เช่น กวางค่ะ เด็กๆเห็นในภาพไหมคะ ในภาพนี้ค่ะ เป็นการเลียนแบบสัตว์มา ก็คือกวางนั่นเองนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า เด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ สวม อะไรบนศีรษะคะ เป็นหัวที่เป็นกวางใช่ไหมคะ แล้วก็ชุดนะคะ ก็เลียนแบบนะคะ ของตัวสัตว์นะคะ แล้วก็ยืนทำท่านะคะ เลียนแบบสัตว์มาด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะ เป็นสัตว์ชนิดไหนเอ่ย ถูกต้องค่ะ เป็นม้านั่นเองนะคะ การแสดงนี้เป็นชุดระบำม้านั่นเองนะคะ จะแต่งกายเลียนแบบม้านะคะ โดยสวมเครื่องประดับศีรษะเป็นหัวม้านะคะ และทำท่าทางเลียนแบบม้านั่นเองค่ะ นักเรียนก็ดูได้นะคะจากการแต่งกายซึ่งเขาเลียนแบบมานะคะ ก็จะมีความงดงาม ดังนั้นวันนี้เราก็จะรู้จักไป2อย่างแล้วก็คือกวางแล้วก็ม้านะคะ เป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ 2. การละเล่นในท้องถิ่นค่ะ มาดูหัวข้อต่อไปนะคะ เป็นการแสดงนาฏศิลป์ไทยที่เกิดขึ้นมาจากการละเล่นของชาวบ้านในท้องถิ่น ที่มีการขับร้องเพลงร่ายรำหลังจากการทำงานนะคะ เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อย จึงทำให้เกิดการแสดงนาฏศิลป์ขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการละเล่นในท้องถิ่นกันนะคะ ที่นำมาเป็นการแสดงค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ นั่นก็คือเพลงเรือค่ะ เพลงเรือเนี่ยนิยมเล่นกันตอนน้ำหลากนะคะ ก็คือน้ำมีจำนวนมากนะคะ ในแม่น้ำนั่นเอง แล้วเวลาเล่นก็จะมีพ่อเพลงกับแม่เพลง พ่อเพลงก็จะอยู่หนึ่งลำ แม่เพลงก็จะอยู่อีกหนึ่งลำนะคะ แล้วก็ร้องโต้ตอบกันไปมานะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ อันนี้คืออาชีพอะไรเอ่ย เด็กๆพอจะทราบไหมคะ ถูกต้องค่ะ เป็นการเกี่ยวข้าวนั่นเองนะคะ เราจะนิยมเล่นกันในช่วงการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ลงแขกเกี่ยวข้าวก็คือ ชาวบ้านจะมาช่วยกันเกี่ยวข้าวในนานะคะ และ เมื่อเกิดความเหนื่อยล้านะคะ ก็มีการผ่อนคลายโดยการร้องเล่นนะคะ ร้องเพลงโต้ตอบกันในระหว่างที่พักผ่อนผ่อนคลายนะคะ จากการเกี่ยวข้าว ก็เลยเกิดเป็นการแสดงขึ้นนะคะ ค่ะ ดังตัวอย่างในภาพนะคะ จะเห็นว่ามีการแต่งตัวด้วยนะคะ เมื่อนำมาเป็นการแสดง มีคนร้องคนรำนะคะ แล้วก็มีดนตรีประกอบด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ข้อ 3 การรับอารยธรรมของอินเดีย การแสดงนาฏศิลป์ไทยได้รับอิทธิพลจากประเทศอินเดียนะคะ เพราะในสมัยอดีต ประเทศไทยมีการติดต่อกับประเทศอินเดีย จึงรับวัฒนธรรมต่างๆเข้ามา เช่น ประเพณี ภาษา รวมถึงการแสดงต่างๆ เช่น ระบำ ละคร โขนนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างสักหนึ่งอย่างนะคะ ครูจะให้ดูตัวอย่าง นี่ค่ะ เป็นการแสดงอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ การแสดงโขนนั่นเองนะคะ ซึ่งเราได้รับอิทธิพลนะคะ มาจากวรรณกรรมเรื่องรามายณะนะคะ ของอินเดีย และนำมาปรับปรุงดัดแปลงนะคะ ให้เป็นฉบับของเราเอง จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของเรานะคะ ในการแสดงโขนค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 4 การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดขึ้นมาจากการบูชาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะ และมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสำเร็จได้ดังที่ขอไว้นะคะ ก็จะมีการฟ้อนรำถวาย เช่น การแสดงเซิ้งบั้งไฟ เป็นการฟ้อนรำเพื่อบูชาพญาแถนนะคะ ให้ฝนตกลงมายังโลกมนุษย์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวครูจะพาไปดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นการแสดงเซิ้งบั้งไฟนะคะ จะใช้หญิงสาวนะคะ มาร่ายรำนะคะ โดยเป็นคนในชุมชนค่ะ ออกมาร่ายรำนะคะ พร้อมกันท่าเดียวกันนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อขอฝนนั่นเองค่ะ แล้วก็มีบั้งไฟค่ะ ที่ในภาพนี้นะคะ เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเองนะคะ ตอนนี้กลายเป็นประเพณีประจำท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเราก็มีมานานแล้วนะคะ ประเพณีบุญบั้งไฟนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ ตอนนี้เรามาสรุปกันนะคะ ที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ มาจากอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆจำได้ไหมคะ ข้อ 1ค่ะ มาจากการเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ธรรมชาตินะคะ 2 การแสดงละการละเล่นในท้องถิ่นนะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย การละเล่น เพลงเรือ เพลงเกี่ยวข้าวอย่างนี้นะคะ และก็ 3 การรับอารยธรรมของอินเดีย เช่นการแสดงโขนนะคะ และ 4 ค่ะ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเสริงบั้งไฟนะคะ หรือว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเองนะคะ ค่ะสำหรับชิ้นงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ เขียนวันที่เดือนพศนะคะ ครั้งที่1นะคะ ให้นักเรียนบอกที่มาของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ทั้ง 4 ข้อที่เราเรียนกันไปนะคะ จากคลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนทั้ง 4 ข้อเลยนะคะ ให้คุณครูลงในสมุดให้เรียบร้อย จากนั้นขีดเส้นใต้นะคะ แล้วก็ส่งคุณครูทางไลน์เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพัฒนันรัตนาพรเพิ่มพูนและช่อง Numepetch Channel 1ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ